สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เฉลยข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อคัดเลือกนักเรียนเข้ารับการอบรม ค่าย 1 สอวน ปีการศึกษา 2568 สอบเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2568 คำถามข้อที่ 17 นักเรียนจำนวน 100 คน สอบวิชาคณิตศาสตร์โอลิมปิก ซึ่งมีข้อสอบทั้งหมด 4 ข้อ โดยมีข้อมูล จำนวนผู้ที่ตอบถูกแต่ละข้อดังนี้ ข้อ 1 มีนักเรียนตอบถูก 60 คน ข้อ 2 มีนักเรียนตอบถูก 70 คน ข้อ 3 มีนักเรียนตอบถูก 80 คน ข้อ 4 มีนักเรียนตอบถูก 90 คน และไม่มีนักเรียนคนใด ตอบถูกครบทั้ง 4 ข้อ จงหาจำนวนนักเรียนที่ตอบถูก ทั้งข้อ 1 และข้อ 2 จำนวนข้อที่ตอบถูกของทุกคนรวมกันก็จะเท่ากับ 60 บวก 70 บวก 80 บวก 90 เป็น 300 มีเหตุผลสำคัญ 3 ข้อ ข้อ 1 นักเรียนเข้าสอบ 100 คน จำนวนข้อที่ตอบถูกของทุกคนรวมกัน คือ 300 ข้อ ไม่มีนักเรียนคนใดตอบถูกครบทั้ง 4 ข้อ ก็แปลว่าแต่ละคน ตอบถูกน้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 ข้อ ด้วยเหตุผล 3 ข้อนี้เนี่ยแปลว่านักเรียนทุกคน ทำข้อสอบได้คนละ 3 ข้อ ให้ S1 S2 S3 S4 เป็นเซตของนักเรียนที่ทำข้อสอบข้อที่ I ถูกต้อง นะสีเขียวก็คือ ทำข้อสอบข้อที่ 1 ถูก อันนี้ ข้อที่ 2 อันนี้นะ ทำข้อสอบข้อที่ 3 ถูก อันนี้ก็ทำข้อสอบข้อที่ 4 ถูก แผนภาพของเวนนั้นน่ะเดี๋ยวเราจะใส่สมาชิกในแต่ละช่องแต่ละช่องที่เห็น นะมาดูวิธีใส่จำนวนสมาชิกกัน เหตุผลสำคัญนะก็คือนักเรียนทุกคนทำข้อสอบได้คนละ3ข้อ ข้อ 1 ข้อเดียวเท่านั้นไม่มีสมาชิก ข้อ 2 ข้อเดียวเท่านั้นไม่มีสมาชิก ตรงกลางนี้ทำถูกทั้ง4ข้อไม่มีสมาชิก ทำถูกเฉพาะข้อ 1 ข้อ 2 เท่านั้นไม่มีสมาชิก นะมันบริเวณสีขาวเนี้ยนะจำนวนสมาชิกเป็น0ไม่มี แต่นี้มาดูกันว่าสีเหลืองเนี้ยนะจำนวนสมาชิก20มาจากอะไรมาดูเหตุผลกัน จำนวนสมาชิกในบริเวณนี้นะ intersection ของ S1 S2 แล้วก็ S4 ก็แปลว่า ทำข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 4 ถูกต้อง ก็แปลว่าทำข้อ 3 ผิด นะ ทำข้อ 3 ผิดมี 20 คนมาจากไหนก็โจทย์บอกว่าทำข้อ 3 ถูกมี 80 คน แปลว่าทำข้อ 3 ผิดมี 20 คน นะ ในทำนองเดียวกันนะ บริเวณนี้ก็เหลือ 10 คน อันนี้ก็เหลือ 40 คน อันนี้เหลือ 30 คนนะ จริงๆคือ complement ของสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะ ข้อ1นะ ถูก 60 คนก็แปลว่าผิด 40 คน เห็นไหมตัวนี้อยู่นอกบริเวณ S1 ข้อ 2 มีคนตอบถูก 70 คนก็แปลว่าตอบผิด 30 คน 30 นี้อยู่นอก S2 งั้นเวลาสอบถ้าใครเขียนแผนภาพของเวน นะแล้วก็เติมสมาชิกก็จะทำงานเร็วขึ้นนะ อันนี้เป็นการเขียนเฉลยภาษาตำรา นะมีภาพมีขั้นตอนให้เห็น นะตกลงนะตรงนี้ 20 ตรงนี้ 10 ตรงนี้ 30 ตรงนี้ 40 นะ ตอบคำถามของข้อสอบละนะ ตอบถูกทั้งข้อ 1 และข้อ 2 นะช่องสีเหลืองนะ ข้อ 1 ก็ถูกข้อ 2 ก็ถูก ช่องสีน้ำตาลนะ อยู่ใน S1 อยู่ใน S2 ก็แปลว่า ตอบข้อ 1 ก็ถูกตอบข้อ 2 ก็ถูกรวมแล้วเป็น 30 คน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ